สุขสบมีความสุขโยโยไปม่กระชมห้องน้ำต่อเก่าให้ใช้ไดสะอาดตอดปสุขสยมีความสุขเที่โรงเนา่ดีวมสสุขมีความสุขทุกวัน I know you อุปกรณ์ครบครันมีไฟให้ความสว่างด้วยค<ะ>่ะว้มีไฟด้วยข้อที่สามสะอาดห้องน,น้ำของเราสามารถใช้ได้อย่างสบายใจสบายกายและปลอดภัยมากๆค่ะข้อที่4 สุขภาดีมีความสุขทุกทุก,ทกรื่องไมสิสุสุขาดีมีความสุขทุกเรองนี